ข้อ 17 ก็จะเป็นพื้นที่วงแหวนธรรมดา พื้นที่วงแหวน เขาบอกว่า เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกของแจกันทรงกระบอกวัดได้ 12 นิ้ว แจกันหนา 0.5 นิ้ว ปากแจกันมีพื้นที่หน้าตัดเท่าไหร่ ก็คือหาพื้นที่วงแหวนนะ ตรงนี้ก็จะเป็น 0.5 เนี่ยตรงเนี้ย 0.5 ตรงนี้ก็จะเป็น 0.5 ทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็น 12 แสดงว่ารัศมีของแจกันก็คือ 6 ก็คิดธรรมดา เอาวงใหญ่ลบวงเล็กก็จะเป็นพื้นที่ของปากแจกันละ ปากแจกันก็จะเป็นพายคูณกับ 6 ยกกำลัง 2 ลบค่าพาย คูณอยู่กับ รัศมีภายในก็คือ 5.5 ยกกำลัง 2 ก็ได้พื้นที่แรงเงาละ ตรงนี้ก็จะเป็น 36 พายลบกับ 30.25 พาย ก็ได้เป็น 5.75 พาย นี่คือพื้นที่ที่โจทย์ต้องการ ซึ่งโจทย์เขาบอกว่า ค่าพายเป็น 3.14 ก็เอา 5.75 คูณ 3.14 ธรรมดา ก็เป็น 2300 นี่ก็จะเป็น 575 ตรงนี้ก็จะเป็น 2 1 7 บวกกันหมด นี่ก็จะเป็น 5 0 5 15 ทด 1 19 นี่ก็เป็น 18055 ทศนิยม 4 ตำแหน่ง ก็ได้เป็น 18.055 ซึ่งโจทย์เนี่ยมีแต่ 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็ประมาณค่าด้วย ก็ตอบ 18.06 ตารางนิ้วเสร็จแล้ว